ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอรับสู่การ preview s.h.figuarts Shining Ultraman Zero นะครับ หรือขอเรียกย่อๆว่า Shining Zero นั่นเองนะครับ ก็ผลงานชิ้นนี้นะครับ หรือตัว figure ตัวนี้นะครับ เป็น figure ที่ทำขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ 10 ปี Ultraman Zero นะครับ ก็บันไดเนี่ยได้มีข่าวว่าจะทำข้อมูล เอ้ยขอไปไม่ใช่สิทำตัว s.h.figuarts ของ Ultraman Zero นะออกมาให้ครบร่างเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ร่างหลักยันถึงร่าง Beyond นะครับ ก็ใครที่เป็นแฟน Ultraman Zero เนี่ยผมบอกเลยว่าหาเก็บกันแบบสะใจกันไปข้างเลยนะครับ ก็ออกครบสักขนาดนี้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปทำการ preview กันเลยดีกว่านะครับ กับ s.h.figuarts Shining Ultraman Zero นะครับ เว็บที่ผมนำมา preview นะฮะคือเว็บของ pbandai.jp เช่นเคยนะครับ เอาละนะครับ ก็ขอเลื่อนไปที่ข้อมูลก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะถูกจัดอยู่ในซีรีส์ของ Ultra Zero Fight นะครับ ก็เป็นซีรีส์แยกย่อยของ Ultraman Zero นะครับ ตัวของตัว figure นะฮะหรือตัวของ product สินค้าเนี่ยก็จะมีตัวของ figure มาให้ มือเปลี่ยน 4 แบบนะครับ ก็จะมีขวา 3 แบบซ้าย 4 แบบนะต้องขอให้ถ้าสับซ้ายขวานะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีตัวของ Color Timer นะฮะสีแดงมาให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Y Zero Shot Ray Effect นะครับ ก็เป็นเอฟเฟกที่ ขอไปอ่ะแถมให้กับตัวของ Ultraman Zero นะครับ หรือ Shining Zero นั่นเองนะครับ โดยเอฟเฟกตัวนี้นะครับ ถูกเขียนอ้างอิงอีกว่าเป็นเอฟเฟกที่ใช้เล่นกับเซโร่ร่างปกตินะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมไม่ทำตัวเอฟเฟกของ Ultraman Zero ออกมา เอ้ย ขอไป Shining Ultraman Zero ออกมาล่ะครับ ซึ่งผมก็มองว่าเพราะทางบันไดมองว่าเนื่องจากทำตัวเซโร่ออกมาครบ 6 ตัวเนี่ย ก็เลยคิดว่าเอฟเฟกต์ลำแสงเนี่ยมันใช้ได้เหมือนกันละมั้งนะครับ ผมคิดอย่างนั้นแต่เพราะว่า คือตัวของ Shining Ultraman Zero เนี่ยเอฟเฟกต์ลำแสงเนี่ยมันไม่ใช่สีเหลืองนะครับ มันจะเป็นสีฟ้า นะครับ ผมก็เลยรู้สึกไม่ถูกใจในจุดนี้นะครับ แต่พอเขาบอกว่า จะทำตัวเซโร่ออกมาครบๆแล้วว่าแถมเอฟเฟกต์ลำแสงกับตัวเนี้ยนะครับทั้งผมเข้าใจว่ามันสามารถเอาไปเล่นกับเซโร่ได้ทุกร่างเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าโอเคนะ ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ นะสำหรับจุดนี้นะฮะก็เป็นการตลาดของบันไดเหมือนเดิมนะครับ วัสดุนะครับเป็น ABS และก็ PVC นะครับ ส่วนสูงนะฮะ150มิลลิเมตรนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับข้อมูลหลักๆนะครับ ก็มาอยู่ข้อมูลย่อยๆนะครับวางขายนะฮะเดือน 10นะฮะปี 2020 นะครับ ราคา 6,600 เยนนะครับ ราคานี้เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 2 กลางๆ ถึง 2 ปลายๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะราคานี้มันก็ยังไม่ไกลนะครับ ผมว่านะ โอเคนะครับ เราก็ ดูข้อมูลไปแล้วนะครับ เรามาดูรูปของตัว figure กันบ้างดีกว่านะครับ ตัว figure นะฮะในส่วนของส่วนหัวนะครับจะใช้ตัวของหัวซีโร่เก่านะครับแต่เปลี่ยนสีตาใหม่นะครับก็ย้อมแมวหัวมาเลยนะครับตัวเนี้ยนะฮะ ส่วนของ body เนี่ยจะทำการปั้นใหม่ทั้งตัวดุนเลยนะครับขอไปปั้นใหม่ทั้งหมดนะฮะเพื่อให้ตัวของ figure เนี่ยมีความแตกต่างนะครับแล้วที่ผมชอบเลยคือการเพิ่มตัวชิ้นส่วนตรงช่วงของตัวแขนมาให้นะฮะจะเห็นว่าตัวแขนเนี่ยเขาจะมี ชุดเนี่ยเขาจะยาวปิดตัวของข้อมือเพิ่มมาอีกนะครับก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นการปั้นใหม่นะเหมือนกับตัวโทโลเกียเลยนะโทโลเกียก็ไม่ได้ย้อมจากตัวไหนมานะครับ แล้วก็ที่ชอบเลยคือ ลวดลายบนตัวของอุลตร้าแมนเซโร่นะครับมันเป็น detail ที่เห็นได้ชัดนะครับว่ามันเป็นลวดลายจริงๆเป็นลายนูนนะฮะมันไม่ใช่ลายแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็ที่ชอบอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสีนะสีมันเป็นสีแบบแนว ความอลังการแล้วอย่างสี ทองสีเงินสีเทาเนี่ยมันเลยทำให้สีพวกนี้มันผลักกันเองแล้วทำให้ตัว figure เนี่ย ดูอลังการนะครับน่าจับไว้บนหิ้งไหว้พระจริงนะครับไม่ใช่แล้วนะครับสำหรับตัวของอุลตร้าแมนเซโร่ตัวนี้นะครับแต่ก็เดาๆคือขอไปถ้าพูดเลยก็คือมันอลังการอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว figure นะครับนะติดตลกนิดนึงนะ แล้วก็ตัวของ Color Timer เนี่ยมันใหญ่นะฮะมันทำให้ผมมี reference ถึงตัวของพวกเฮเซอุลต้านะฮะผมเลยรู้สึกชอบนะสำหรับ body ที่ปั้นใหม่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวของมือนะครับเป็นมือที่ใช้ไว้ในเรื่องนะเป็นกิมมิคนะฮะที่เขาชี้ไปที่หน้าของอุลตร้าแมนเบเรียลนะครับนะก็เป็นมือชี้นะครับที่แถมมาให้เป็นมืออันดับ4นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Y Zero Shot Effect นะครับก็เป็นเอฟเฟกที่ผมอ่านไปข้างต้นนะครับว่ามันไว้เล่นกับตัว figure ตัวอื่นได้แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วไปเล่นกับตัวอื่นได้ยังไงนะครับเพราะว่าจะสังเกตที่มือนะฮะ มือของตัวเอฟเฟกตัวนี้นะครับไม่ใช่มือลงสีนะครับแต่เป็นมือใส พอเป็นมือใสอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมองได้เลยว่า ตัวของมือตัวนี้นะครับหรือเอฟเฟกตัวนี้นะครับไม่เจาะจงสีคือเจาะจงร่างเลยนะครับคือ ถ้าคุณถ่ายมุมตรงเนี่ยคุณจะเห็นแค่ effect part แล้วคุณก็ไม่ต้องไปสนใจมือเลยนะครับก็จะสามารถใช้ได้กับทุกตัวนะครับ ตั้งแต่เซโร่ยันบียอนเนี่ยคุณใช้ได้หมดเลยนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมยอมรับได้นะครับถึงมันจะไม่ค่อยถูกกับตัวของไอ้ Shining Ultraman Zero ก็เหอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการ preview อุลตร้าแมนเซโร่นะครับก็ เรียกได้เลยว่าสมคำล่ำลือนะครับในคำว่า Shining นะครับเพราะว่าตัว figure เนี่ย detail สีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ตัว figure เนี่ยมันดูแบบอลังการสมชื่อ Shining มากนะครับอย่างที่เคยพูดไปข้างต้นนะว่าใครซื้อมาเนี่ยแล้วอยากจะวางขึ้นหิ้งบูชาก็บูชาได้เลยนะครับมันอลังการจริงๆนะครับสำหรับตัวของ Shining Zero นะครับ ซึ่ง ข้อดีมันคือความสวยงามนี่แหละนะครับผมยอมเลยมันสวยจริงๆนะตัวนี้นะครับสีต่างๆอะไรสวยมากนะครับ อ่ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการ preview s.h.figuarts Ultraman Shining Ultraman Zero นะครับก็ผมสรุปข้อมูลให้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่า detail สี แล้วก็ของแถมรายละเอียดต่างๆตัวนี้ก็ผมให้อยู่ที่ผ่านนะครับใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าพวกพรีเมียมเนี่ยของแถมมันน้อยอยู่แล้วนะครับผมจะเข้าใจกันนะครับก็ราคาประมาณนี้ได้ของแถมประมาณนี้เนี่ยก็ยังดูโอเคนะมันไม่ดูน่าเกลียดเกินไปหรอกนะครับ 2,000 กลางๆถึง 2,000 ปลายๆคุณได้ทั้งมือ ได้ทั้ง Color Timer ได้ทั้ง Effect Part ได้ทั้งตัว figure นะครับถึงแม้จะเป็นชิ้นส่วนเล็กน้อยแล้วต้องตามนะครับแต่มองว่าขนาดเนี้ยมันก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับตัวของ Shining Ultraman Zero นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำออกมาในภายหลังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ